เตรียมพบกับ autolifethailand.tv โฉมใหม่ในทุกช่องทางครับ เว็บไซต์ YouTube Facebook และ TikTok ครับ ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ในอนาคตนะ มีความเป็นไปได้สูงมาก ๆ ที่เราจะได้ใช้กันรถคันนี้ ใหญ่นะ ใหญ่จริง 600 แรงม้า 1,400 นิวตันเมตร มีให้คุณเห็นแน่นอนในรถคันนี้ เหนื่อยตายเลย เป็น one touch ด้วยนะครับนี่ เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ โหนี่บุนิ่มหมดเลยท่านผู้ชม บุนิ่มยันตรงนี้เลยนะ นี่คือเทคโนโลยีของ TESLA ที่สั่นสะเทือนในโลกใบนี้ในความเป็นกระบะไฟฟ้า สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิทุ่มปฐมครับ วันนี้ครับกลับมาเจอกับเจ้า Cybertruck อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าในประเทศไทยต้องรอลุ้นกัน 2 ปีกับเจ้า Cybertruck คันนี้ นี่คือรถกระบะไฟฟ้ารุ่นแรกของ TESLA ในบ้านเรายังไม่มีแผนการนำเข้ามาจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะ ต้องบอกว่าอย่างเป็นทางการยังไม่มีแผน แต่จากการที่เราคาดการณ์จากที่เราพูดคุย และจากการที่เราได้เห็นแผนการนำเสนอของ TESLA ประเทศไทยทำไมก็ถึงเอารถคันนี้เข้ามาโชว์นั่นก็คือว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาจะนำรถคันนี้เข้ามาจำหน่ายแต่ 2 ปีแน่ๆ กว่ารถคันนี้จะเข้ามา ในครั้งที่ผ่านมาเราพาชมกันรอบคัน เพราะยังไม่ได้มีการเปิดให้ชมภายในทำไมเราต้องกลับมาในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะครั้งนี้เขาเปิดให้ชมภายในแล้ว เจ้านี่เป็นรุ่น All Wheel Drive นะครับในราคาค่าตัววันนี้คำนวณกันคร่าวๆก็2,800,000 บาท แรงม้า 600 แรงม้า 1,400 นิวตันเมตร มีให้คุณเห็นแน่นอนในรถคันนี้ นี่คือกระบะไฟฟ้าข้างนอกเราเห็นกันไปแล้ว ดูความดุดัน ย้อนกันมาอีกทีดูล้อยาง โคตรเท่เลยนะ เปลี่ยนล้อทีไม่รู้กี่ตังค์นะ แต่มาดูภายในเขากันดีกว่า เพราะพระเอกของเขาในวันนี้คือภายใน สวิตช์อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เปิดมาแต่ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ เป็นแค่ e-latch เท่านั้นนะครับ แต่เปิดก็ยังต้องใช้ความเป็นพละกำลังของเราอยู่ดีนะ แต่ในครั้งนี้นี่คือภายใน แต่ไม่ได้ดูแค่ภายในทั้งหมด มาดูด้านหลังมาดูด้านข้างด้วย เพราะครั้งที่แล้วเราไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลย นี่ ที่ชาร์จอยู่บริเวณนี้ ที่ชาร์จด้านนี้นะ แต่นี่ยังไม่ได้เป็นที่ชาร์จแท้นะ นี่ แต่มาดูตรงนี้ตรงนี้ ฝาท้าย หัวใจสำคัญของเขาเปิดปิดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ สวิตช์เปิดปิดฝาท้ายด้านหลังนะ อยู่บริเวณนี้ กดนี่ เปิดไปนะครับ กดไฟฟ้า เปิดไป นี่คือความ เนียบของเขานะเท่นะมาเป็นแบบ รางแบบนี้แล้วปิดก็เป็นไฟฟ้า และความแข็งแรงของเขาหลายๆคนพิสูจน์กันแล้วด้วยการขึ้นไปเดินบนนี้ นะครับมันก็แข็งแรงจริงเลยครับท่านผู้ชมครับดู ตึกตึกมากนะครับดูนะครับ หน่วงด้วยนะ นี่หน่วงด้วยนะไม่ได้ลงมาโครมครามนะแต่ปิดด้วยแมนนวลนะครับจะปิดด้วยแมนนวลแต่ไม่ต้องปิดแรงนะปิดด้วยแมนนวลมานิดเดียวและ เป็นไฟฟ้าเข้าไป โหใหญ่มากครับท่านผู้ชมดู โหใหญ่มากใหญ่มากดู โหใหญ่ใหญ่นะครับนี่โอ้โหขึ้น สูงมากนี่ นั่งได้สบายๆในความแข็งแรงของเขาเขาขึ้นไปเดินได้ เขาขึ้นไปยืนได้นะครับนี่คือหนึ่งในความแข็งแรงของเจ้า Cybertruck ตัวนี้ นะครับแต่ที่เปิดนี่ ฝั่งเดียวนะนี่ ดูความใหญ่ของเขานะครับใหญ่มากมันจะมีอุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับตัวกงตัวเกี่ยวในเมืองนอกอุปกรณ์เสริมเยอะมากและนี่มีไฟ นีออนให้คุณด้วยนะโอ้โหดูดิ ส่งมาเจ๋งว่ะ และนี่ครับ โอ้โหดูปลั๊กไฟ ให้มาครบอ่ะคุณสามารถจะใช้ชีวิตในนี้ได้เลยนะเอา ในเมืองนอกเนี่ยเขามี วัสดุมีเป็นเต็นท์เลยนะมีเป็นเต็นท์ตรงนี้ออกมาเลยเพื่อที่จะใช้งานตรงนี้ได้แล้วดูความกว้างนะครับ ใช้ได้จริงๆอันนี้ออกมาเป็นเต็นท์ได้เลยนะคันนี้น่าสนใจแต่ในวันนี้นะครับในการลองขับกันในต่างประเทศก็เจอปัญหาอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะในความเป็น Cybertruck แต่ไม่เป็นไรนี่คือหนึ่งเทคโนโลยีของ TESLA ซึ่งเรายังไม่ได้ลองขับหรอกแต่ว่าในอนาคตนะมีความเป็นไปได้สูงมากๆที่เราจะได้ใช้กันรถคันนี้โอ้โหดูดิใหญ่มากนี่ ผู้ชมดูดิ นี่ดูนะครับนี่เรานั่งกันอยู่ด้านท้ายกระบะใหญ่นะใหญ่จริงความยาว5 เมตร 6อ่ะท่านผู้ชม นะครับความยาวของรถคันนี้5 เมตร 6รถกระบะยาวๆคันนึงแต่ความสูงมันสูงมากนะเนี่ย โอ้สูงมากนะครับท่านผู้ชม คือขึ้นลงเนี่ยผมว่ามันต้องมีบันไดอะนะมันต้องมีบันไดเสริมขึ้นมาเหมือนเจ้าตัวฟอร์ดอะนะครับต้องมีบันไดเสริมขึ้นมา ไม่งั้นโหกระโดดขึ้นกระโดดลงนี่ เหนื่อยตายเลยนะครับ เท่ไหมนี่แค่ภายนอกนะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าเขาเท่มากน้อยแค่ไหนปิดฝาท้ายไฟฟ้าซะหน่อย ดูเป็นวันทัชด้วยนะครับนี่ โอ้เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ ป่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าครับว่าภายในเขามีอะไรบ้างเราจะเข้าไปในทั้งสองด้านนะ มาในฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้าก่อนดีกว่า เป็น e-latch มานะ นี่ เปิดเข้ามาดูวัสดุอุปกรณ์ ดูวัสดุนะครับตัวนี้เป็นหนังเนาะตัวนี้เป็นหนังเลยนะตรงนี้ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นแบบพลาสติกแข็งแต่นี่มันเป็นหนังนิ่มๆนะครับตัวนี้เป็นหนังหมดเลยนะ มีพลาสติก ABS อยู่ตรงนี้เท่านั้นที่เป็นความแข็ง เฮ้ยไม่แข็งด้วย โหนี่บุนิ่มหมดเลยท่านผู้ชม บุนิ่มยันตรงนี้เลยนะยันตรงนี้เลยนะ โอ้โหมีแข็งนี่คือภายในอย่างเดียวแต่นี่นุ่มหมดเลยโอ้โหเฮ้ย นี่อันนี้ประหลาดใจ แกมทึ่งโอ้โห นี่เป็น กระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้า นี่เป็นแบบ ไม่มีกรอบด้วยนะเป็นแบบ frameless ด้วยนะครับและนี่ที่เปิดประตูจะอยู่ตรงนี้ด้วยที่เปิดประตูจะมีทั้งหมด2แบบนะครับ ตรงนี้ด้วยโอ้ เปิดประตูแบบดึงแบบนี้ก็ได้กดแบบ e-latch ก็ได้นะครับตรงนี้ถ้าเสียถ้าอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้เสียตัวนี้มันจะเป็น manual นะครับ ได้ทั้ง2แบบนะ แล้วดูนี่ ไฟฟ้านะจ๊ะไฟฟ้านะจ๊ะโอ้โหด้านหลังนี่ปรับ โอ้โหมันรายความละเอียดเยอะมากนะท่านผู้ชม นี่ความละเอียดเยอะมากนี่ดันหลังภายในนี่ดันลัมบ้าหมดเลย นะครับไหนนั่งดูสิ โหใหญ่มาก โหใหญ่ใหญ่ โอ้โหนี่กว้างมากเลยท่านผู้ชมกว้างมากโหนั่งสบายอ่ะโหนี่นั่งสบายตัวนี้เป็นนุ่มตัวนี้นุ่มหมดเลยท่านผู้ชมแดชบอร์ดกลางนี่นุ่มหมดเลยนะครับมี ambient light สีฟ้าอยู่ตรงนี้หน้าจอ20 นิ้วอยู่นี่ใหญ่มากนะแอร์แยกอิสระซ้ายขวา โอ้โหเว้ย ใหญ่เว้ยนี่ที่วางแก้วน้ำ2แก้วนี่ wireless charge ชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้นี่ที่วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้นะครับทั้งสองจุดนะวางโทรศัพท์ นี่ เว้ย เจ๋งดีเว้ย นี่ที่เปิดที่พักแขน นะครับ นี่มีที่รองให้ด้วยนะถ้าคุณจะไม่ได้ใช้คุณก็เปิดออกมันก็จะเป็นที่ ใส่ของขนาดใหญ่ โหใหญ่จริงเว้ยใหญ่จริงเว้ย แล้วดีไซน์มันจะเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมผู้ชมเห็นนะเนี่ยพวกมุมเมิมต่างๆมันจะเป็นเหลี่ยมๆเท่ดีมันเป็นโอ้โหแต่มุมมอง ไม่เคยนั่งกระบะใหญ่ขนาดนี้ขนาดผมเคยนั่งในเจ้าตัวทาโคม่าในตัวอะไรไปแล้วนะใหญ่จริงนะครับและนี่ ความเด่นของเขาท่านผู้ชมเห็นนี่ไหม นี่เป็นแนวยาวแบบนี้ เป็นแนวยาวแบบนี้โอ้โหและตรงนี้นะครับฟิล์มกรองแสงเนี่ยถ้าจะสังเกตนะครับฟิล์มมันจะไล่เฉดขึ้นมานะครับฟิล์มเนี่ยมันจะใสใสใสมาแล้วมาเข้มตรงนี้ซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ด้านหน้าเราพอดีนะครับอยู่ตรงสายตาเราพอดีเนี่ย โอ้โหนี่ นะ ใหญ่ขนาดนี้ ไม่มีกระจกอ่ะเฮ้ย อะไม่ใช่ไม่มีเขาซ่อนกริปเลยครับท่านผู้ชมซ่อนเนียนตามากอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ซ่อน2ชั้นนะจ๊ะท่านผู้ชมไม่ได้ซ่อนชั้นเดียว ปิดนี่มานะครับเปิดปั๊บ1ชั้น อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยผมยังมองไม่เห็นเลยมืดตึ๊บเลยเปิดมาอีก1ชั้นอ้าว เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแต่มันแบนๆนะมันเขาเรียกเรียวๆ ก็แล้วแต่การใช้งานดึงออกมาได้ไหมเนี่ย เอามาเดินนี่มาบังนี่ได้ด้วย นะครับ โอเคแล้วบังเต็มบานด้วยนะอันนี้ ดีว่ะอันนี้เป็นแม่เหล็กท่านผู้ชมนี่ตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ เนี่ยครับตรงเนี้ย นะครับก้านตรงนี้เข้าไปเป็นแม่เหล็กเห็นนะเป็นแม่เหล็กนะไม่ใช่เป็นแบบล็อก นี่ใช้เป็นแม่เหล็กโอ้โหรายละเอียดมันเยอะเว้ยเฮ้ย ไป เดี๋ยวเราลองดูด้านหลังดูซิ ว่าเป็นอย่างไรดีเข้ามาด้านขวาก่อนนะเอา ลืมโทรศัพท์เขาให้โอ้แต่เบาะดีครับ เบาะนั่งดีมากเบาะทรงสปอร์ตนั่งดีมากดูด้านนี้เปิดมา ประตูเปิดได้องศาเยอะมาก1องศานี่นะครับ1มุมนี่อีก1มุมและกว้างสุดขนาดนี้แล้วแต่พื้นที่ด้านข้างคุณเลยว่าจะกว้างขนาดไหนถ้าอยู่ในพื้นที่แคบๆแค่นี้ ก็ขึ้นลงได้แล้วพื้นที่กว้างหน่อย เท่านี้ขนของและ ขนาดนี้กันเลยไอ้ยะไม่ขี้เรเว้ย มาดูนี่ก็เป็นวัสดุที่นุ่มๆหมดนะนี่เป็นนุ่มหมดโหดีเว้ย ใส่ของโคตรเยอะเลยเนี่ยดู โทรศัพท์ที่วางน้ำขนาดลิตรหนึ่งสบายๆเนี่ยใหญ่มาก นะครับเข้ามา นี่ตรงนี้ โหใหญ่ครับท่านผู้ชมใหญ่มาก นี่เดี๋ยวผมขยับมาให้ นี่หน้าจอขนาด9นิ้วนะ control ในเรื่องแอร์ในเรื่องเครื่องเสียงได้นะครับจะมีปลั๊กไฟนะครับจะซ่อนอยู่ใต้นี้ นะปลั๊กไฟจะถูกซ่อนอยู่ใต้นี้นี่มีไฟมาให้ด้วยนะ โอ้โห เนียบจริงเว้ย คือมันเนียบแบบดุดุอ่ะมันเป็นเหลี่ยมๆแบบดุดุอ่ะ นะครับเท่ดีเท่ดีและคุณสามารถที่จะพับพนักนี้ได้ด้วยนะเดี๋ยว โอ้แต่เปิดยากกว่าท่านผู้ชม เปิดยากว่ะพอกดนะกด e-latch เนี่ย ต้องใช้ศอกดันนะ พอกดไปเนี่ยมือมันดันไม่ได้ต้องใช้เนี่ยศอกดันไป เพราะเมื่อกี้ผมเปิดนะครับเปิดปั๊บมือดันอย่างเดียวเนี่ยมันสวนนะครับต้องใช้ศอก ช่วยดันออกไปโอเค นะ ใหญ่ ใหญ่มาก สามารถที่จะพับเบาะนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ดึงสลักตรงนี้นะ มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ดึง ขึ้นมา ดูดิ และคุณใหญ่ไหม legroom headroom ไม่ต้องถามว่าใหญ่หรือเปล่า เพราะ ขึ้นมายืนนี่ได้เลยอะ นี่คือหลังคา panoramic นะครับ ยาว ไปจรดเลยนะ ไม่มีหลังคา hard เลยนะ นี่เป็นหลังคากระจก นี่ดูดิ ใหญ่ไหม ใหญ่มากนะ ตรงจุดนี้ถือว่าใหญ่มาก ใช้ได้พับทั้งสองเบาะได้นะ พับทั้งสองเบาะได้ เบาะนี้ก็พับได้ดึงสลักข้างๆไป โอ้เยอะจริงเว้ย เจ๋งว่ะ โอ้เนี่ยภายในของเจ้า Cybertruck เดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของผู้ขับนะครับท่านผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไร นะแต่นี่มันเด่นมากนะ มีหลอด LED เต็มไปหมด นะครับ ยังไงก็ตามมันก็ต้องรอดูกันนะว่าบ้านเรามันจะใช้งานได้ มากน้อยแค่ไหนแล้วก็อย่างไร เนาะ เว้ยเฮ้ย เจ๋งดีเจ๋งดีป่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่า นี่ครับมาภายในนะ ภายในเข้ามา โหใหญ่จริงท่านผู้ชม โหใหญ่มากโอ้โหไฟฟ้าโอ้โหใหญ่ เนี่ยพอเราเมื่อกี้เรานั่งด้านข้างนะมันยังดูรู้สึกว่าไม่อลังนะแต่พอมานั่งในตำแหน่งของผู้ขับแล้ว เป็นอลังแล้วพวงมาลัยเป็นแบบ D shape ตัดบนล่าง ดูในเมืองนอกแล้วเขาก็ขับก็ได้อยู่นะ แต่ดูกระจกมองหลังนี่ กระจิ้วเดียวเองอะนิดเดียวเองนะครับ เพราะว่ามันสอบมากๆไง คือในมุมมองก็ต้องเอามาอาศัยกล้องจากตัวรถกันมากกว่า นะครับ และนี่นะพวงมาลัยก็ทุกอย่างปรับจากหน้าจอนี่เห็นไหม range 80% วิ่งได้ 512 ถ้า 100% ก็น่าจะวิ่งอยู่ประมาณ 600 กิโลอย่างที่เราเรียนให้ทราบ แต่ถ้าใครใช้ Tesla อยู่แล้วนะครับ ก็คุ้นเคย เนาะไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างอะไรกันเยอะแยะ นะครับ นี่ดูดิ โอ้โห หน้า จอมาเต็มว่าใหญ่มาก นี่เปิดนะ นี่ดูเปิด trunk ข้างหน้า นะครับ นี่ open นี่เปิด ฝาด้านหน้านะครับ เนี่ย trunk ข้างหน้าไม่มีอะไรเห็นนะ อันนี้ ปิดนะครับ close ไฟฟ้าทั้งหมดนะ ดูการ control เยอะมากนะครับในนี้นี่นะครับช่างภาพผม เปิดประตูเพื่อถ่ายอยู่ใช่ไหมการแสดงสถานะของรถแม่งโคตรเป๊ะนะครับ ด้านหลังเปิดด้านฝาท้ายนี้อยู่เห็นนะโอ้เจ๋งว่ะ เนี่ยเปิดปิดสั่งเปิดปิดตรงนี้ได้ด้วย เห็นนะ เนี่ยสั่งเปิดปิดได้ด้วย โอ้โห มันเทพว่ะเฮ้ย นี่มันเป็นไฟฟ้า หมดทุกรูปแบบเลยนะ โอ้โหให้มาครบนี่แอร์นะครับ แอร์ปรับตรงนี้ได้เบาะปรับอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้นะครับ ให้มาเยอะนะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้บลูทูธได้นะครับ โอ้โหให้มาเยอะจริงให้มาเยอะจริงนี่ อันนี้เหมือนกันเลยเหมือน Tesla ทั่วไปเลยนะช่องแอร์ นะครับนี่ด้านข้างนะ มีพัดลมนะครับนี่มีพวงมาลัยอุ่นร้อนด้วยนะพวงมาลัยร้อนนี่ก็ฟังก์ชันเมืองนอกมา 100% อยู่แล้ว นะครับนี่ดู light show นะอันนี้สามารถที่จะทำ light show ได้แต่เราไม่ทำ นะครับ เนี่ยดูกล้อง เทพไหม ดูกล้องเขาดิ นะครับนี่อุ้ยเดินดูกล้อง โอ้โหโคตรเจ๋งเลยนะครับ และนี่ครับกลับมาที่พวงมาลัยนะไฟลงไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ นะครับโอ้ เท่ดีกว่าปัดน้ำฝนอยู่นี่นะครับที่ปัดน้ำฝนมีก้านเดียวนะขนาดใหญ่ในเรื่องของ Adaptive Cruise Control อยู่ตรงนี้ทุกอย่างมาครบ โอ้ยบ้านเราอีก2 ปีปะเราไปสรุปกันภายนอกดีกว่าครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่ผมชอบมากมี นีออนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้เข้ามาถ่ายเข้ามาสลับสับเปลี่ยนกันด้วยนะเวลาเรามีน้อยเราก็ใช้สอยอย่างจำกัดแต่อยากจะพาแฟนๆเข้ามาดูในรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างและถ้ามีโอกาสได้ลองขับเจ้าคันนี้เราต้องลองขับแน่ๆครับผมไปสรุปกันด้านนอกครับว่าแฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นแบบนี้ที่ไหนอย่างไรบ้างครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า Cybertruck ที่เราพามาชมภายในนะ แฟนๆจะได้เห็นอย่างใกล้ชิดในวันนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะได้เจอได้สัมผัสกับเจ้า Tesla Cybertruck คันนี้คุณต้องมาที่รามคำแหงแต่หลังจากนี้ตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไปนะครับเจ้า Cybertruck คันนี้ Tesla Model 3 Tesla Model Y จะไปหาคุณที่เซ็นทรัลบางนานะครับวันนี้เขาจะพาไปโรดโชว์แล้วคุณจะได้เห็นตัวจริงเสียงจริงของเจ้า Cybertruck แล้วว่าเฮ้ยเป็นอย่างไรมันมีความแปลกใหม่อย่างไรนี่คือเทคโนโลยีของ TESLA ที่สั่นสะเทือนในโลกใบนี้ในความเป็นกระบะไฟฟ้าใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วครับไม่ต้องเดินทางมาถึงที่รามคำแหงแล้วในวันจันทร์นี้ที่เซ็นทรัลบางนาและอีก7ที่ติดตามรายละเอียดได้ว่าเขาจะไปโรดโชว์ที่ไหนที่เชียงใหม่ก็มีใน Facebook ในเว็บไซต์ของ TESLA ประเทศไทยคุณจะได้รู้ว่าเขาเข้าไปใกล้คุณมากน้อยแค่ไหนและในอีก2 ปีข้างหน้าเจ้ารถคันนี้กระบะไฟฟ้าคันนี้จะเข้ามาโลดแล่นในบ้านเราท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรชอบหรือไม่ชอบใช่หรือไม่ใช่กับเจ้า Tesla Cybertruck คันนี้แสดงความคิดเห็นมาได้ครับแล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับบอกได้เลยว่าถ้ารถคันนี้ไม่เกิน3 ล้านครอบครองแน่นอนครับและแฟนๆแล้วครับใช่หรือไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบแลกเปลี่ยนนะครับวันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับเรานะครับวันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ